สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอจดหมายเหตุเสด็จพระราชดำเนินประพาสทวีปยุโรปครั้งที่สองรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกโดยนายพันเอกหม่อมนเรน ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ จดหมายเหตุตอนที่ยี่สิบพระราชวังวินเซอร์ความต่อไปว่า ครั้นเวลาบ่ายสี่โมงเศษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษควีนอเล็กซานดราและเจ้านายทั้งปวงเสด็จมาประชุมพร้อมกันณห้องขาวข้างด้านหลังเสด็จออกไปในสนามใหญ่ในการการ์เด้นปาร์ตี้คือเชิญผู้ดีทั้งปวงมาเลี้ยงน้ำชากลางสนาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจูงพระกรควีนอเล็กซานดราพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษและเจ้านายอื่นๆทรงจูงกันเป็นคู่ๆตามลำดับไปหมดด้วยกันประมาณสามสิบพระองค์การ์เด้นปาร์ตี้นี้พระเจ้าแผ่นดินอังกฤษเคยมีปีละครั้งหลายปีมาแล้วเชิญเจ้านายและข้าราชการและผู้ดีหญิงชายราชทูตต่างประเทศมาประชุมประมาณ แปดพันห้าร้อย แต่ที่มาในวันนี้ประมาณ หกพันห้าร้อย ล้วนแต่งกายประกวดกันเสื้อผ้าหมวกร่มสีต่างๆมาเบียดกันอยู่เต็มท้องสนาม ขอบสนามด้านหนึ่งปักกระโจมเลี้ยงน้ำชาเป็นแถว ตั้งแต่หัวสนามถึงท้ายสนามมีคนใช้สามร้อยคนอีกด้านหนึ่งปักกระโจมรับเสื้อชั้นนอกเสื้อคลุมของผู้ที่รับเชิญเวลาที่เสด็จพระราชดำเนินลงไปในสนามนั้นผู้ที่มาประชุมแหวกทางออกสองข้างคนยืนเฝ้าเบียดซ้อนกันข้างหนึ่งข้างหนึ่งกว่าสิบชั้นพระเจ้าแผ่นดินเจ้านาย พร้อมด้วยข้าราชการในพระองค์ทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในทรงพระดำเนินในกลางหมู่ผู้รับเชิญ เชิญน้อมคำนับตลอดทางไป แล้วประทับโต๊ะเสวยเครื่องว่างในกระโจมเล็กซึ่งตั้งอยู่ปลายสนามในขณะนั้นบรรดาผู้ที่รับเชิญก็พากันรับพระราชทานเครื่องว่างตามกระโจมพร้อมกันครั้นเสวยแล้วเจ้าพนักงานนำเสนาบดีแล้วราชทูตต่างประเทศเฝ้ามีพระราชดำรัสปราศัยเรียงตัวกันตามสมควร แล้วทรงพระดำเนินปฏิสันถานบรรดาผู้ที่รับเชิญจากท้ายสนามตลอดหัวสนามแล้วกลับอีกสองเที่ยวเวลาย่ำค่ำสามสิบนาทีเสด็จขึ้นเป็นเสร็จการการ์เด้นปาร์ตี้ การแต่งกายหญิงผู้ดีชาวอังกฤษนั้นดูเรียบเรียบกลางวันไม่ใช้เสื้อเปิดคอและไม่ใช้น้ำหอมเลยเครื่องประดับเพชรพลอยก็น้อยในงานนี้ถ้าผู้หญิงพากันใช้น้ำหอมแล้วกลิ่นคงกระหลบถึงปวดศีรษะเพราะมีฝนตกประปรายคนต้องหนีฝนไปรวมเบียดกันอยู่ในกระโจม เวลาสองทุ่มครึ่งเสวยพระกริยาหารมีเจ้านายและข้าราชการประชุมประมาณสี่สิบสองครั้นถึงผลไม้พระเจ้าแผ่นดินอังกฤษทรงชวนที่ประชุมให้ดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีครั้นจบเพลงแล้วในทันใดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสขอพระทัยพระเจ้าแผ่นดินและพระมเหสีโดยพระวาจาอันไพเราะ และทรงชวนที่ประชุมดื่มถวายพระพรพระเจ้าเอ็ดวาร์ดและควีนอเล็กซานดราตลอดถึงพระราชวงศ์ทั้งปวง เวลาเสวยแล้วเสด็จประทับในห้องขาวซึ่งอยู่ติดกับห้องเขียวและห้องแดงเปิดตลอดถึงกันผู้มาประชุมบ้างสนทนาบ้างเต้นรำเวลาเกือบสองยามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นสู่ห้องที่ประทับ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หนึ่งร้อยยี่สิบหก วันนี้เป็นวันอาทิตย์พระเจ้าแผ่นดินอังกฤษและเจ้านายเสด็จไปทรงธรรมที่โบสถ์ในพระราชวังตามธรรมเนียม ลอร์ดแกรนนาดและกัปตันแคมเบลอัญเชิญเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพร้อมด้วยข้าราชการทรงรถม้าไปทรงวางพวงมาลาถวายพระศพควีนวิกตอเรียที่ฟร็อกมอร์อนุสาวรีย์อนุสาวรีย์นี้เป็นตึกแปดเหลี่ยมไม่ใหญ่โตนักตั้งอยู่ในวนะภายในฝังพระศพควีนวิกตอเรียกับพระราชสามีปรินซ์อัลเบิร์ต และเจ้านายอีกสองสามพระองค์พระศพควีนกับพระราชสามีนั้นฝังในแท่นศิลาอ่อนกว้างประมาณหกศอกสี่เหลี่ยมทำเป็นพระแท่นมีพระรูปแกะบรรทมเคียงกันตกแต่งเรียบเรียบพองามครั้นทรงวางมาลาแล้วเสด็จทรงรถประพาส ในวนะอันใหญ่กว้างสองข้างทางมีต้นไม้ใหญ่โอบได้หลายๆรอบเป็นต้นโอ๊กและต้นเอลมปลูกเรียงกันข้างละแถวบ้างซ้อนกันสองแถวบ้างสาขายื่นถึงกันแลดูเป็นทิวซึ้งลิบตามีถนนและทางเดินแยกย้ายไปในที่ต่างๆเป็นอันมากมีถนนสายหนึ่งยาวถึงสามไมล์ตัดตรงข้ามเนินสองเนินปลายถนนข้างหนึ่งจุดพระราชวังอีกข้างหนึ่งมีพระรูปยอสที่สามทรงม้าหล่อยืนอยู่บนเนินและจากปลายถนนข้างหนึ่งเห็นตลอดปลายถนนอีกข้างหนึ่งงดงามยิ่งนัก วนะนี้จัดเหมือนป่าธรรมดามีต้นไม้ใหญ่ๆร่มเย็นตั้งอยู่บนที่ลุ่มๆดอนๆมีเนินหลายเนินมีสนามกว้างๆเลี้ยงเนื้อกวางม้าและไก่ฟ้าเป็นอันมากไก่ฟ้านั้นเขาผสมไว้สำหรับยิงในปีหนึ่งหนึ่งยิงเสียไม่ต่ำกว่า หกพัน ในเดือนเมษายนเป็นหน้าตกฟองไก่ตกฟองไว้ตามต้นเฟิร์นในสนามบ้างในป่าบ้างเขาเที่ยวเก็บรวบรวมมาให้แม่ไก่สามัญฟักแม่ไก่ตัวหนึ่งฟักฟองไก่ฟ้าได้ประมาณยี่สิบฟองเขาทำกรงเล็กๆสักศอกคืบสี่เหลี่ยม มีซี่กรงด้านเดียวอีกสามด้านแลหลังคาปิดสนิทสำหรับบังลมแลกันน้ำฝนน้ำค้างเมื่อแม่ไก่ฟักฟองตกลูกแล้วให้กกอยู่อีกสักสองเดือนเศษจนไก่ฟ้าเหล่านั้นโตบินได้แข็งเข้าป่าไปครั้นเดือนพฤศจิกายนพระเจ้าแผ่นดินโปรดให้เชิญเจ้านายและผู้มีบรรดาศักดิ์มารวมกันตั้งร้อยช่วยกันยิงไก่ฟ้าเหล่านี้ยิงเสียสักเจ็ดแปดวันก็เกือบหมดที่เหลืออยู่ก็ปล่อยไว้ให้ตกฟองตั้งต้นฟักเลี้ยงกันต่อไปอาหารที่เลี้ยงไก่ฟ้านั้นเขาใช้ข้าวสาลีต้มคลุกกับไข่และถั่วต่างๆอีกหลายอย่างเวลาที่ไก่ฟ้ายังพรากแม่ไก่ไม่ได้นั้นเขาวางกิ่งไม้ไว้ริมกรงกรงละกิ่งสำหรับให้ลูกนกออกมาอาศัยกันแดดวนะนี้กว้างมากขับรถหลายชั่วโมงก็ไม่ทั่วต้นไม้บางต้นมีอายุตั้งหนึ่งพันปีครั้นประพาสวนะแล้วเวลากลับเสด็จแวะเยี่ยม Prince กับ Princess of Wales ที่พระตำหนักฟร็อกมอร์ลอดบ่ายโมงหนึ่งกับยี่สิบนาทีเสด็จกลับถึงพระราชวัง เวลาบ่ายสองโมงเสวยพระกริยาหารกลางวันพร้อมด้วยพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษและเจ้านายทั้งปวงเวลาบ่ายสี่โมงกิงเอ็ดวาร์ดเชิญเสด็จพระราชดำเนินทรงรถม้าประพาสตำบลเวอร์จิเนียวอเตอร์พร้อมด้วยพระมเหสี Prince และ Princess of Wales กับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเสวยเครื่องว่างที่ฟิชชิงเทลโป แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับแวะทอดพระเนตรสวนไม้ดอกไม้ผลและเรือนกระจกในพระราชวังเป็นสวนใหญ่กว้างมีคนทำงานถึงเจ็ดร้อยคนต้นไม้เมืองหนาวที่ทนทนทั้งปวงปลูกไว้กลางแจ้งมีต้นแอปเปิลต้นแปรเชอรี่กับไม้ดอกเช่นกุหลาบและไม้สีต่างๆปลูกไว้เป็นพวกพวกกันคือไม้ผลปลูกหมู่หนึ่งไม้ดอกปลูกสลับสีกันหมู่หนึ่งที่เมืองวินเซอร์นี้ดินร่วนปลูกกุหลาบงามนักต้นกุหลาบมากมีดอกเท่าๆฝักบัวขนาดใหญ่กลีบโตซ้อนกันหนาบรรดาต้นไม้ที่ทนความหนาวไม่ได้ปลูกในเรือนกระจกอีกเป็นอันมากมีเรือนกระจกหลายหลังปลูกเป็นทิวแถวยาวประมาณสามร้อยเมตร มีถนนระหว่างแถวเรือนทุกแถวและริมถนนทำแปลงปลูกไม้ดอกสลับสีเป็นลวดลายต่างๆในเรือนเหล่านี้มีท่อน้ำร้อนและสระน้ำทั้งปลูกต้นเฟิร์นกล้วยไม้และไม้ดอกต่างๆเช่นเดียวกับที่สวนปาล์มที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตและปลูกไม้ผลด้วยเป็นอันมากเช่นองุ่น พีช ฟิก พลัมแตงกวาแตงไทยสตรอเบอรี่มีต้นองุ่นต้นหนึ่งงามมากมีอายุถึงสี่สิบเก้าปีลำต้นขนาดสองกำมือเขาตัดกิ่งแผ่ออกไปเป็นสาขาเต็มเรือนกระจกห้องหนึ่ง มีผลเป็นพวงย้อยเป็นระยะพวงใหญ่ๆถึงสองร้อยพวงเศษเวลาทุ่มเศษเสด็จสู่พระราชวัง เวลายามเศษประทับโต๊ะเสวยพร้อมด้วยพระเจ้าแผ่นดินพระมเหสี เจ้านายและข้าราชการเช่นวันก่อน แต่มีคนแปลกหน้ามาบ้างสองสามคนเวลาเสวยแล้วประทับตรัสอยู่จนห้าทุ่มเศษเสด็จขึ้น วันนี้ไม่มีการเต้นรำหรือเล่นไพ่เช่นวันก่อนเพราะเป็นวันอาทิตย์ วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนหนึ่งร้อยยี่สิบหกเวลาเช้าสามโมงสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับโต๊ะเสวยพระกริยาหารเช้าพร้อมด้วยพระเจ้าแผ่นดิน และเจ้านายทั้งปวง ครั้นเสวยแล้วเวลาสี่โมงเศษทรงลากวีนและเจ้านายเสด็จพระราชดำเนินจากพระราชวังวินเซอร์พร้อมด้วยพระเจ้าเอ็ดวาร์ดไปณสเตชันรถไฟเวลาสี่โมงยี่สิบห้านาทีทรงลาและขอพระราชหฤทัยพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษในการที่ได้ทรงรับรองอย่างแข็งแรง แล้วรถพระที่นั่งใช้จักรออกจากเมืองวินเซอร์ ลอร์ดแกรนนาดและกัปตันแคมเบลโดยเสด็จพระราชดำเนินด้วย ตามทางรถหยุดที่เมืองสลาวและเวลสเตรตันเวลาบ่ายโมงห้านาทีถึงสเตชันแปดิงตันกรุงลอนดอนมีพระราชวงศานุวงศ์และข้าราชการคอยรับเสด็จคือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนนครราชสีมาเจ้าฟ้ากรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชาพระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนสรรพศาสตร์สุภกิจซึ่งเสด็จมาจากกรุงปารีสกรมขุนสมมุติอมรพันธ์พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระองค์เจ้าอุรุพงษ์ราชสมโภชหม่อมเจ้าจรูญศักดิ์พระรัตนายับหลวงสรรพกิจปรีชามิสเตอร์คาเนกมิสเตอร์อาเชอร์และอีกมากมาย ครั้นมีพระราชดำรัสด้วยเจ้านายและข้าราชการแล้วลอร์ดแกรนนาดและกัปตันแคมเบลได้เชิญเสด็จประทับรถหลวงที่จัดมาไว้รับเสด็จเชิญเสด็จพระราชดำเนินมายังสถานทูตสยามมีหม่อมเจ้าและบุตรข้าราชการซึ่งเป็นนักเรียนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอีกมาก เมื่อก่อนที่ลอร์ดแกรนาดกับกัปตันแคมเบลจะกราบถวายบังคมลาไปนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานซองบุหรี่ลงยาอักษรพระนามเป็นที่ระลึกคนละซอง ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ